สวัสดีครับทุกคนอ่าผมจะมาสอนเล่น Arma นะ Arma Reforger เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูวิธีเล่น วิธีส่งของทำโลจิสติก เอ่อแล้วก็พวก setup อาวุธอะไรที่มันดีๆ เดี๋ยวไปดูกันเลย อ่าก่อนอื่นเลยเซิร์ฟ ต้องหาเซิร์ฟดีๆเล่น จะพูดว่าไงเซิร์ฟดีไม่ดีมันไม่เกี่ยวอะไรแบบเซิร์ฟที่มีคนเล่นมันจะได้หนุก คนน้อยผมการันตีหากันไม่เจอเลย จะพาไปดูเซิร์ฟที่ผมเล่นนะตอนนี้ผมกับเพื่อนๆ จากไอคลิป short ที่เห็น จะมีเนี่ย ดับเบิลยู ซี เอส Shadow Elite King of the Hill เอ่อ King of the Hill แบบไปฝึกยิงถ้าอยากหนุกนะแต่ ออกนอกเรื่องนะตอนนี้ เดี๋ยวจะเข้าไป ดูเซิร์ฟที่ไม่มีคิวด้วย พวก ถ้าอยากหาพวกนี้เจอแล้วผมแนะนำเขียน search ไปในตรงนี้เลยครับ ดับเบิลยู ซี เอส Enter เจอแน่นอน เซิร์ฟ เอ็น เอ เซิร์ฟ อี ยู Shadow Elite ก็ขึ้น แต่ หนึ่งอย่างนะถ้าอยากสนุก กับเซิร์ฟพวกนี้ ระหว่าง Shadow Elite กับ ดับเบิลยู ซี เอส นะผม เลือก Shadow Elite สนุกมาก มัน แบบยังไงเชิงมันไม่เครียดอะอาวุธ ได้ใช้เยอะ มีอาวุธเยอะกว่า ชุดเท่าๆกัน การเล่นก็เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะ แล้วแต่ map ด้วยอย่างหนึ่ง แท็กติกก็ต้องเปลี่ยนตาม map ไปมั่ง ผมไปนั่งหา search มาเมื่อกี้ Shadow Elite สี่ เดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวเข้าไปแล้วมันจะมีถ้าเข้าครั้งแรกนะ มันจะโหลด mod เยอะมากเลยบางที ห้าหกกิก เอ่อ mod โดยรวม แต่นี่ก็คือมันแต่ละเซิร์ฟมัน ผมไม่แน่ใจนะ มันเปลี่ยนเวอร์ชั่นของแต่ละ mod อ่ะ ก็คือเซิร์ฟหนึ่งใช้เวอร์ชันหนึ่งอีกเซิร์ฟหนึ่งใช้เวอร์ชันอื่น อะไรเงี้ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ไม่ต้องตกใจ อันนี้ก็คือแบบมันทำอัตโนมัติของมันเอง โอเค อันนี้ดูเหมือนจะติดคิวเป็นคิวที่หนึ่ง ไม่น่าจะติดแต่ว่า เซิร์ฟเต็ม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โอเค โหลดเข้าเรียบร้อย โอเค อันนี้คือเข้ามาแล้วก็เป็นแบบข้อความเซิร์ฟเวอร์มี หนึ่ง สอง สาม สี่ มี สี่ เซิร์ฟอะทั้งหมด เอ่อผมไม่แน่ใจว่ามีของ North America ไหม ก็คืออเมริกาเหนือ แต่ ส่วนใหญ่ว่าผมเล่นอยู่ อี ยู กัน อ่ะ โอเค มันจะมี สาม faction อันนี้ก็คือเล่นไม่ได้ แต่ว่าแอดมินเข้าไปได้ แต่นั่นแหละ แอดมินก็เกรียนชิบหายเลย เซิร์ฟนี้จำได้ติดตา โอเค มี สอง ทีมที่เราเล่นกันบ่อยๆ ก็คือ นาโต้กับรัสเซีย แต่ผม ไปรัสเซียตลอดทีมแดง โอเค อันนี้เขาบอกว่าถ้าเลือกอันนี้แล้วคุณจะเปลี่ยนทีมไม่ได้หลังจากจบแมตช์ ก็ต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามันนานแค่ไหนหนึ่งแมตช์ หนึ่งแมตช์นี่มันไปได้ถึงแบบ มากสุดผมเจอมาแล้วหนึ่งวันเต็มๆ หรือว่ามากกว่านั้น ยี่สิบแปด ชั่วโมงประมาณ เพราะว่าเข้าไปยังเจอคนเดิมเล่นอยู่ ก็มันแปลว่าอีกแมตช์หนึ่งก็ได้ แต่ว่าอันนั้น ผมถามแล้ว ก็คือแมตช์หนึ่งยาวๆเลย อันนี้คือ ไอ้สร้างกรุ๊ปสร้าง squad ถ้าเราไม่มีเพื่อนหรือไม่อยากไปเจอฝรั่งคนอื่น แล้วก็เขียน new group ไปนี่เราเข้ามาแล้ว ถ้าเรากด P กดปุ๊บขึ้นมา อันนี้ก็คือ squad menu ปรับได้ เป็น private เป็น public เมื่อกี้ที่ผมกดไปหรือว่ากดตัว B ปั๊บ นี่เห็นไหม public private เราไป private เดี๋ยวตั้งชื่อได้ นี่ วับอ่ะ โอเค อันนี้ก็คือเซตเริ่มต้น นี่เลย ผมแนะนำนะ แบบไหนก็ได้ ทุกแบบเลยมันจะมีมันจะเขียนว่า main base main base จำไว้ เพื่อนตาย โอเค เราไปเกิดนั่นดีกว่า เกิดไม่ได้ ไอ เสียงดังมาก โอเค เห็น ทางขวาจอผมไหม อันนี้คือกด เอฟ สอง นะ มันจะเป็น ปรับเสียงเงียบไปเลย
Let's go, boys.
ผมวิ่งหานี่ก่อน
All right, victory, man. We're up in here, man. This is gonna be a lot quicker. Come on.
Let's go, let's go.
เสบียงอาวุธอยู่ตรงไหนวะ
Sorry, I'm
มันนัวยังเลย ในเนี้ย
That's what they all say.
โอเค อันนี้คือปืน อันนี้คือชุด เรากด F เข้าไป ก็คือ
Всем позывным. Это Жатва ноль один.
เอาง่ายๆ นะเดี๋ยวผมจะ
Мы подавили силы противника на базе
เอา setup ผมให้ดูด้วย
Омега. Конец связи.
ก็คือกด X ใส่พวกปืนพวกอาวุธอันนี้ออกให้หมดเลย เดี๋ยวเริ่มจากหมวกก็ โอเคเราเข้ามาดูแบบแล้วดูจากสถานที่รอบๆก็โอเคเขียวใช่ไหม เขียวเราก็ไปชุดเขียว หมดแล้วอ่า โอเคปกติผมลานันนี้ ใส่แว่นนิดนึงเพิ่มความหล่อ หน้ากากปิดหน้าขาดไม่ได้เลย Night Vision ผมใช้เป็น Night Vision Amber ก็คือมันสีเหลือง อันนี้สีเขียวธรรมดาอันนี้สีขาว แต่หนึ่งผมไม่เคยใช้ผมไม่แน่ใจว่า มันใช้กับปืนได้ด้วยหรือเปล่า เพราะ scope กับ Night Vision บางอันมันใช้ด้วยกันไม่ได้ โอเคเราได้หมวกแล้วไปหาเสื้อ ผมใช้อันนี้ แล้วก็กางเกง อันนี้ รองเท้า แล้วแต่จะสะดวกเลยจะใส่พวกนี้ก็ได้นะใส่คอก เพิ่ม speed mode อะไรก็ Adidas ถุงมือ สำคัญตรงเกาะกับ ไหนวะพวกไอ้ที่ติดเกาะเนี่ย เอาไว้ใส่กระสุนปกติผมไม่เอา
Is anyone here on Xbox?
ไม่ใส่กระป๋องไปไง กระเป๋ามีให้เลือกเยอะมาก อันนี้จะเป็น
Can somebody uh, fly a helicopter?
กระเป๋าที่แบบ ติดหลังได้นะนี่
Yeah, okay.
อันเล็กๆ อ๋อแต่ผมไม่เอา นี่มาดูว่าเออ นี่นี่อันนี้ก็คือ อันนี้ก็สุดละ เพราะว่าเกาะข้างๆเนี่ยปกติมันจะอันนี้มีปะอันนี้ห้ากิโลนะโอเคจำไว้ ห้าจุดหกหก มอออก โอเคอันนี้ เจ็ดจุดหกหก มีเพจข้างๆด้วยก็คืออันนี้มันจะอยู่ข้างๆก็คือมันจะกันได้แหละ แต่ว่า เราไปเบาดีกว่า ไปเบาจะดีมากเลย ผมก็แนะนำให้ใส่นะถ้าจะไปเบานี้ ใส่ได้อ๋อ เรียบร้อย นี่ เอานี้ออกเออจำ ผมจำไม่ได้ว่าอันไหนนะ นี่อันนี้โอเค คือเซตโปรดเลย เอ๊ะ โอเคนี่แหละ พอดี perfect ใส่ได้ทุกอย่างที่เราต้องการ โอเคตอนนี้ชุด ชุดเราครบแล้ว ตอนนี้ของสำคัญ ขาดไม่ได้ แผนที่หนึ่ง Medikit ถ้าคุณมีเพื่อนไปด้วย อันนี้ใช้กับเพื่อนอย่างเดียว ใช้กับตัวเองไม่ได้ แล้วก็มีวอล ถ้าคุณจะคุยกับเพื่อนในฝั่งรัสเซียหรือว่าฝั่งนาโต้ จะเป็นมาก ของที่มีอยู่แล้วคือเข็มทิศ อันนี้ก็เป็นนาฬิกาที่บอกทิศทาง แต่ว่ามันไม่ตรงกับ อันที่มันอยู่กลางจอ ข้างล่างนะ มันไม่ตรงกัน ไม่รู้ทำไม โอเค ขาดไม่ได้เลย bandage tourniquet เอ่อ มอร์ฟีน แล้วก็ saline ผมจะเอาไปประมาณ ห้า อัน อันก็คือจุกๆเลย อันนี้ สอง
Boss, look down the fucking road. He's there in front of the house with the wooden fence.
แล้วก็ saline หนึ่ง เอา ลืมไป เอาวิธีปิดวอลนะครับ กดตัว G ขึ้นมา กด R ทีหนึ่ง ให้มันสีมันเปลี่ยน นี่ แล้วกด G อีกที ก็ปิดไป โอเค เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ ถึง อ่ะ bandage ห้า saline หนึ่ง มอร์ฟีนสอง อันนี้ผมว่าแบบ standard เลย แล้ว tourniquet อันนี้ก็พันให้เพื่อนได้ เอาไปอันหนึ่งผมว่าจะดีสุด ก็คือ setup นี้ โอเค ในชุด ไม่ขาดอะไรแล้ว ตอนนี้ ไปที่อาวุธ มาแต่งตัวเหมือนกัน อาวุธเซิร์ฟนี้ Shadow Elite มีเยอะ มาก เยอะมาก ยิงกันให้อิ่มไปเลย
Wait,
เปิดให้ดูนะ G ปืนพก โอเค เดี๋ยวมาดู ถ้าผมจะใช้เล่น ผมจะเอา เอส วาล ไป หนึ่งกระบอก อันนี้ก็คือเซตออกไปวิ่งไล่ยิง คือ ดีมาก กระสุน แนะนำแม็กใหญ่ ใช้ เอ พี อันนี้เป็น เอ พี นี่ก็ เอ พี เอส พี ห้า เอส พี หก เราเอาไปสัก หก แม็ก ไม่พอประมาณ สิบ ผมว่าอิ่มๆ สิบ แม็ก ส่วนใหญ่ สิบ แม็ก นี่เยอะมาก แล้วก็ ถ้าอยากเอาไปจริงๆ อาร์ พี จี ก็บอก สามสิบห้า กิโลอะตอนนี้ก็คือ ยังเบาอยู่ ยังได้อยู่ สามสิบห้า กิโล ผมแนะนำเอาไป หนึ่งลูกพอ หนึ่งลูกพอ เพราะบางทีอีกฝั่งหนึ่งเขามี เอ่อ อาร์ พี จี หรือว่าบางอย่างที่ใกล้เคียงที่ยิงระเบิดได้ โอเค มาดูที่ปืน การแต่ง สโคปทุกอย่างมีให้ใช้ แต่ผมชอบ ส่วนตัวชอบอันนี้อยู่แล้ว แล้วก็ Rocket Launcher ตัวนี้เป็น พี จี เจ็ด วี แอล ก็คือเอาไว้สำหรับยิงรถ อันนี้จะเป็นพวกแบบยิง infantry เหมือนกัน นี่ ผมแนะนำลูกเบ้งๆ ยิงอิ่มๆ โอเค พอเราได้เซตแล้ว ก็ออกมา save loadout อันนี้คือลืมไม่ได้เลย save loadout อีกอย่างหนึ่ง ที่ขาดไม่ได้เหมือนกันเลยนะ ที่ผมบอก เอ่อ พลั่ว นี่ พลั่ว ขาดไม่ได้เหมือนกัน ผมแนะนำให้มีใช้ตลอดเวลา เพราะว่าเผื่อคุณไปสร้างฐาน ตรงไหนกับเพื่อน โอเค นี่ก็คือ เซตที่ผมใช้ แต่ไม่ประจำ เซตประจำเป็นเซต ดี เอ็ม อาร์ ที่ผมส่วนตัวชอบมากเลย มาสิบ โอเคนะ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ครับ มาสิบหนึ่งกระบอก กระสุน อย่างน้อยต้องสิบสองแม็ก แล้วก็ เอ เค อันนี้ ผมเอาไป สามแม็ก ได้ปืนอีก นี่ แค่นี้เลย หนึ่ง หก เจ็ด แปด โอเค คือ เซตนี้จริงๆก็แบบ เหลือๆเลย ส่วนตัวผมชอบมาก มาสิบเป็นสามสามแปด ยิง เอ่อ ดีมากเลย ระยะไกล อันนี้ระยะใกล้ ถึงกลาง วิ่งใส่ โอเค เรามาต่อกันเนี่ย โลจิสติก ของสำคัญที่ทีมเราขาดไม่ได้ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เอ่อ เห็นไหม เอ่อ ข้างล่างที่มันเป็นรูปกล่องแล้วก็ สิบทับสองหมื่นหก อ่า โดนยึดแล้ว โอ้โห อันนี้คือโดนยึดอยู่สีนี้ก็คือบอกก่อนเลยว่า ถ้าโดนยิงตายในนั้นก็คือ respawn ไม่ได้ ก็คือแต่ถ้าเราจะไปส่งเนี่ย ตรงนี้ก็คือจำเป็น ตรงนี้ก็คือ หกพัน หกพัน ยัง อันนี้ถือว่าปานกลาง ไม่เยอะไม่น้อย อันนี้ก็ต้องไป ก็คือ เรื่องการส่งของก็ แนวหน้า ถ้าไปยิ่งไกล ยิ่งยศขึ้นเยอะ ยศใช้ทำอะไร นี่เลย พวกรถ พวกอะไรที่เราอยากได้นี่ อันนี้ต้องเป็น Lieutenant or higher ก็คือสูงกว่า Lieutenant หรือว่า Lieutenant ก็ได้ ฮะ มอไซค์ต้องเป็น corporal โอ้อันนี้ผมเพิ่งรู้นะส่วนตัว โอเค อันนี้รถธรรมดาเรา พวกนี้ก็ขนของได้นะ นี่เห็นไหม โอ้ supply small quantity small quantity ก็คือมันขนได้ แต่ว่าถ้าอยากดี เปิดมาต้องไปหารถบรรทุก แล้วรถบรรทุกอยู่ไหน โอ้ยืนกันเต็มเลยไหม อันนี้ก็คือ major หรือว่าสูงกว่าได้รถถัง อันนี้ก็รถ ว้า เราไม่มีรถบรรทุกเหรอ อ่ารถบรรทุก นี่ โอเค อันนี้รถบรรทุกสองคันแรก very good เกิดมาใช้ได้เลย อันนี้ Mobile Command ของสำคัญที่เราต้องรู้เหมือนกันก็คือ มันจะเอาไปให้เพื่อน respawn ได้ไปจอดตรงไหนก็เพื่อน respawn ตรงนั้นได้ก็คือสร้างฐาน ใช้รถคันนี้สร้างฐานเหมือนยูริเลย อันนี้ construction เอาไปไหนเราสร้างอันนั้นได้ แต่ว่าต้องมี supply ใช้ด้วย อันนี้สำหรับ การซ่อมแบบโอเคสมมุติรถถังพังฮอพังเราขี่ไปหาเพื่อนได้ แต่นี่ ผมจะสอน ไปทำโลจิสติกก่อน โอเค เปิดมา spawn รถ เราสามารถกด tab ข้างๆรถลากของใส่ได้เลย อ่า confirm อันนี้ก็คือ supply มันไม่พอ แต่มันเต็ม หนึ่งพันห้าร้อย
Uh, Belarus, Belarus, Belarus,
เบลารุส
Belarus,
หาใคร
Belarus guy.
โอเค อย่างแรกคือรถ
Belarus? You are the Belarus guy? No.
ผมจะไปสอนทำโลจิสติกก่อน เราจะขี่ตรงไปทางใต้ไปฐานนี้
Belarus? Belarus? Shut the fuck
โอเค
What the fuck? Shut the fuck up.
เหมือน เซิร์ฟ เลขยิ่งเยอะยิ่งเถื่อนกัน เพราะว่า ปกติผมเล่นเซิร์ฟหนึ่งไม่งั้นก็เซิร์ฟสาม สนุกมากเลย โอ้ fuck โอ้ fuck โอ้ fuck โอ้เกือบตายละ ยังไม่ทันไปส่งเลย โอเค แล้วก็ตรงเลย ยาว แบบนี้ผมเอาจริงๆแล้วไม่ได้เห็นนานเลย ใกล้ถึงแล้วเรามาต่อกันเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกที รู้สึกว่าฐานข้างหน้าน่าจะโดนถล่มอยู่นะตอนนี้ ว่าควันลุกแล้วก็มีโคบาเพิ่งบินผ่านหัวไป เราอาจจะตายก็ได้วันนี้ แวบเข้าป่ากัน มีเพื่อน โอเคฮอมันยังอยู่ โอเคเรามาถึงละแต่ว่า ส้นตีนเดี๋ยวผมจะสอนให้ไวๆเลยนะ โอเคโอ้โห วาง supply ไม่ได้ ต้องไปโอ้โอโอ้ลวงละโอเคเราปลอดภัย เพื่อนดาวหนึ่ง เรามาจอดใกล้ๆ Command Post หรือว่าอะไรก็ได้ที่มันมีกล่อง แบบนั้นอะ เราก็ลงรถมา กด F unload นี่เห็นไหมมันจะได้แรงทางขวา ยศมันจะขึ้นเรื่อยๆ โอเคหมดแล้ว เดี๋ยวต่อกัน ว้าวหมดเราก็ขับรถกลับฐาน มาทางไหนกลับทางนั้น แต่ เซิร์ฟ Shadow Elite ผมชอบของมันอย่างหนึ่งคือ เอ่อ ดับเบิลยู ซี เอส เนี่ย เอ่อ พอเราได้ยศมาแล้วใช่ไหมแล้วเราอยากได้แบบเอออยากบินฮอโคบ้าหรือว่า Little Bird เอ่อก็คือ ยศเรามันจะเอ่อลดลง เอ่อตอนเรา เบิกออกมาแล้วเนี่ย ก็คือ ถ้าขึ้นไปนิดนึง เอ่อสมมุติจากกัปตันขึ้นไป major แบบนิดนึง ก็คือถ้าเราเบิกพออันนั้นลงมาเราก็จะกลับมาเป็นกัปตัน ลดลงไปประมาณครึ่งหนึ่ง ก็กัปตันกับอีกครึ่ง ถึงจะได้ อันนี้ กลับไปเป็น major อีกรอบ อันนี้ก็คือ basic ของ W C S หรือว่า Shadow Elite นะ ส่วนใหญ่ แต่แท็กติกการยิงการเล่นการวางแผนนี่ ผมก็ไม่มีนะ อ้อมเอาอย่างเดียว ระวังหลังมากกว่าระวังหน้า เกมนี้งูเยอะมากเลย แล้วก็ landmine จะเอตัวเองทุกวันทุกนาที ผมแนะนำครับถ้ามีเพื่อนชวนเพื่อนมาเล่นด้วย รับรอง เล่นยิ่งเยอะยิ่งสนุก โอเค เรากลับฐานแล้ว ตอนนี้ถ้าอยากเบิกอะไรใหม่ เราจอดรถ ลง แล้วก็ decommission คันนี้ ก็คือเอากลับไปเป็น supply แล้วก็เบิกคันใหม่ โอเค เห็นไหม เราเบิกได้เพิ่มละ ตอนนี้ นี่ ก็คือ ทำอะไรก็ได้ ถ้าบินฮอ ไปส่ง supply ก็ได้ หลังแย่งเบิกอะ โอเค ไหน นี่ โอเค อันนี้ฮอ transport อันนี้ฮอ supply ฮอ supply ผมถ้า จำไม่ผิดนะ ขน supply ได้ หนึ่งพันสี่ร้อย ก็คือ เอ่อ เกือบเท่ารถเลย อีกร้อยเดียวเท่ารถ อันนี้ น่าจะขนได้น้อยกว่าเพราะลำเล็ก แล้วก็พวก Little Bird Supply อันนี้บินไวแต่ว่าขนได้หกร้อย ก็คือ ระยะสั้น ผมว่าคุ้ม บินไปบินมา โอเค โอเค อันนี้ผมก็น่าจะแบบ เอ่อ ให้ความรู้เท่าที่ผมให้ได้ไปหมดแล้ว ก็ถ้าใครมีอะไรอยาก ใส่เพิ่มเติมก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์บอกพวกผมบอกเอ่อคนที่มาดูคนอื่นก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ